หลังจากที่อินเดียประสบความสำเร็จในการส่งยานอวกาศจันทรายาน 3 ลงจอดที่ดวงจันทร์ที่ขั้วใต้เป็นที่เรียบร้อยเนี่ยนะครับภารกิจต่อไปของทางอินเดียเองเนี่ยโอ้โหเขามาประกาศทันทีเลยครับว่าจะส่งดาวเทียมไปสำรวจดวงอาทิตย์ฮะพอพูดถึงดวงอาทิตย์หลายคนโอ้โหจะไปสำรวจแบบร้อนขนาดนั้นเลยเหรอมีการชี้แจงมานะครับจากทางการของทางอินเดียนะครับบอกว่าจะมีกำหนดการปล่อยดาวเทียมอาทิตยา L1 ครับเพื่อทำภารกิจสำรวจดวงอาทิตย์ครั้งแรกว่าน่าจะมีขึ้นในวันที่ 2 กันยายนนี้แล้วซึ่งดาวเทียมดวงดังกล่าวเนี่ยจะบรรทุกเครื่องมือ 7 รายการครับเพื่อศึกษาชั้นบรรยากาศของดวงอาทิตย์พายุสนามแม่เหล็กดวงอาทิตย์และผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมรอบโลกโดยจะถูกส่งไปวงโคจรที่อยู่ห่างจากโลกราว 1,500,000 กิโลเมตรครับเพื่อศึกษาข้อมูลเชิงลึกที่ไม่เคยมีมาก่อนแต่ย้ำว่าไม่ได้เดินทางไปดวงอาทิตย์จริงตามที่หลายคนเข้าใจนั่นเองนะครับส่วนภารกิจเกี่ยวกับเรื่องของยานอวกาศจันทรายาน 3 ที่ส่งไปที่ดวงจันทร์ที่ขั้วใต้ของพื้นผิวดวงจันทร์ปรากฏว่าอุปกรณ์ การทดลองทางอุณหฟิสิกส์บนพื้นผิวของจันทราเนี่ย ได้วัดระดับอุณหภูมิดินชั้นบนของดวงจันทร์รอบขั้วใต้เพื่อทำความเข้าใจพฤติกรรมการถ่ายเทความร้อนของพื้นผิวดวงจันทร์ซึ่งเส้นกราฟที่ปรากฏให้เห็นแสดงความผันผวนของอุณหภูมิบนพื้นผิวใกล้พื้นผิวดวงจันทร์ที่ระดับความลึกต่างๆซึ่งถูกบันทึกไว้ถือว่าเป็นข้อมูลรูปชุดแรกของขั้วใต้ดวงจันทร์นะครับส่วนการสังเกตการแบบละเอียดอยู่ระหว่างการดำเนินการนั่นเองอย่าลืมติดตามข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ผ่านทาง TNN ออนไลน์ที่ TikTok ที่นี่ครับ